สวัสดีครับผม กลับมาพบกับผมครับในคลิปนี้ นี่นะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่นะครับ คือฝั่งสระที่ผมได้ปรับลงใหม่นะครับ ที่ผมยังบ่ได้ปลูกหยังเลยนะครับ ที่เพิ่งปรับแล้วนะครับ นะครับ คือนั่นคือตัวนี้คือบ่อนะครับ นี่บ่อคือสระนะครับ ฝั่งทางนั้นคือเถียง ใต้เถียงทางนั้นที่ผมถ่ายประจำก็เป็นสวนป่านะครับ ทางนั้นเป็นทิศใต้นะครับ ฝั่งนี้ก็สิเป็นทิศเหนือนะครับ นี่ที่ผมปรับลง ตอนนี้ยังบ่ได้ลงต้นไม้หยังเลยนะครับ ก็ยังคิดบ่ออกว่าสิหาหยังมาปลูกอยู่ เพราะว่าทางทิศเหนือนี่ผมจะบ่ปลูกไม้ป่านะครับผม ครับ แต่ว่าจะปลูกเป็นพวกไม้ผล ไม้ระดับกลาง เป็นบักพวกบักสีดา บักนาว คิดไว้นะครับ เป็นไม้ผล เป็นหยังกับพวกนี้แหละครับผม ที่บ่เป็นไม้สูง ไม้ใหญ่ เป็นไม้ป่านะครับ ไม้ยืนต้น ไม้ที่ให้ผลผลิตเร็วนะครับ ของทางด้านทิศเหนือนะครับ เพราะว่าถ้าแม่นปลูกไม้ป่าทางทิศเหนือนี่ เงา ถ้าเขาใหญ่ขึ้นก็สิบดบัง ต่อไปเฮาทางทิศเหนือเฮาสิปลูกไม้อย่างอื่นบ่ได้นะครับ แต่มื้อนี้มาพามาเบิ่งนะครับ ผมได้มาปลูกนี่ครับ นี่เป็นชะอมนะครับ ชะอมหรือว่าผักขาบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ครับ ปลูกเป็นแนวรั้วไว้ก่อนนะครับ นี่เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ นี่ครับ ผมก็ปลูกไปตามนี่แหละครับ ปลูกเป็นแนวรั้วไว้ครับ ก็คิดบ่ออกคือกันว่าจะปลูกหยังครับ แต่ว่าผมมีต้น ผมว่าจะปลูกบักสีดานะครับ ฝรั่งไส้แดงนี่แหละครับ จัก 10 20 ต้น ไส้ขาวจัก 10 ต้น เพราะว่าผมชำไว้อยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็สิเป็นปลูกผักขาหรือว่าชะอมเป็นแนวรั้วไปเลยครับ ตรงนี้สุดผมครับ สั่งมา 100 ต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฮ่นาหยอดข้าวหอมมะลินะครับ ฝนตกมาน้ำท่วมมันยังบ่ทันเกิดครับ สงสัยสิได้ดำ ตกกล้าไปเอามาสามนะครับ เอามาซ่อม นี่ครับ นี่แหละครับ ดินพื้นที่ผม คูสาเป็นแบบนี้แหละครับ ที่ผมปลูกสวนป่า นี่ครับ เห็นชัดๆ ดินประมาณนี้แหละครับ ตรงนั้น ทางนั้น ฝั่งนั้นก็เป็นสวนป่าผม อยู่ทางทิศใต้ครับ ผมตั้งไว้ว่าทิศใต้ปลูกป่านะครับ ทิศเหนือนี่จะเป็นพวกต้นไม้ระดับกลาง ทิศตะวันออกก็สิเป็นปลูกสวน ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ตรงนี้ทางหน้า ทางข้างเถียงนี่ครับ เป็นทิศตะวันออก ตะวันออกอยู่ทางนี้ นี่ครับ แถวนี้ เพราะว่าปลูกพวกไม้ต่ำไว้ทางทิศตะวันออก เพื่อจะบ่ให้ไปบดบัง เขาได้รับแสงยามเช้า เขาก็เจริญเติบโตได้นะครับ ถ้าเราปลูกไม้ป่าไว้ทางทิศตะวันออกนี่ เพราะว่าเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ทิศอื่นเราก็สิบดบังแสงนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่าปลูกไปอาทิตย์หนึ่งเขาสิติดบ่นะครับ ชะอมนะครับ ฝากไว้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดหรือมีหยังแนะนำก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็เฮ็ดไปตามความคิดของผมนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งซั้น แต่ตอนนี้บ่รู้ว่าสิลงหยัง ถ้ามีหยังแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม คลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ